ยืนอยู่ข้างต้นทุเรียน ต้นที่ออกดอกเยอะๆนะ แต่ก็โค้ดให้ดูต้นที่อยู่ถัดไปเนี่ยค่ะ ตรงนี้แหละ เขาจะมีดอกแล้วนะคะ แต่ว่ามีอยู่พวงเดียวเนาะ พวงเดียวก็ยังไม่โต โค้ดจากตรงนี้มองไม่เห็นอ่ะ ถัดมานี่มีต้นที่ภูมิใจอีกต้นก็คือเนี่ยค่ะ มังคุดออกดอกแล้วก็เตรียมที่จะคลี่กลีบแล้วเนี่ยค่ะ ดอกเขา ตัวนี้ดอกใหญ่มากนะคะ เนี่ยกลมเนี่ยค่ะ เปิดเป็นแบบเหมือนจะอ้าและเหมือนจะกางและนะคะนี่คือดอกมังคุด9ดอกนะคะ ตรงนี้มานี่ดีกว่า อากาศสดชื่น 10 โมงไม่มีแดดพามาชม อากาศเย็นๆค่ะนี่ แล้วก็ทุเรียนเนาะเขาก็ติดเยอะๆค่ะ ติดหลายจนแบบเราก็ได้แต่เอาไว้ดูนะ ปลูกไว้ดู <laughs> จะติดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เอาไว้ดูนะ นี่คือกิ่งเดียวนะท่านผู้ชมนะ กิ่งเดียวค่ะนี่เนาะอ่ะกิ่งนี้เป็นสักขนาดนี้แล้วเนาะกิ่งอื่นก็มีนะเลื่อยลงมาต่ำลงมานี่ก็นี่ค่ะ หัวกำไลโบราณชัดเจนแถมยังออกมาอีกช่อใหญ่ๆนะ เลื่อยไปก็มีอีกโอ้ท่านผู้ชม มีทุเรียนต้นเดียวนี่เอาไว้ดูได้เพลินจริงๆเลยค่ะเลื่อนขยับมาทางนี้อีกมาชมด้วยกันปลูกธรรมชาติทำไมมันถึงดีแบบนี้เนาะนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเฉพาะดอกให้ดูเลยนะคะ เนี่ยใกล้แล้วค่ะ จากตีนหนูก็ตีนหนูใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในระยะตีนหนูอยู่นะ ส่วนข้างบนท่านผู้ชมปะค่อยๆขึ้นไปนะ ขึ้นไวเดี๋ยวเราจะเวียนหัวเอานู่นค่ะ เห็นไหมเอ่ย โอ้นั่นค่ะ หัวกำไลโบราณชัดขึ้นเยอะเลยนะคะนู่นค่ะ มีทั้งหัวกำไลมีทั้งตีนหนูห้อยเรียงกันอยู่นะคะ ในต้นเดียวนี่แหละ เนี่ยกิ่งเดียวนะคะ เนี่ยกิ่งเนี้ยเนาะนู่นนะกิ่งที่ถัดไปนะคะกิ่งนี้อ่ะแสงได้ไหมเนี่ยกิ่งนี้เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่ดูสิคะสองกิ่งนี้นะอยู่บนหัวค่ะ อันนี้แล้วก็ไปกิ่งที่3ที่อยู่บนหัวอีกนะคะ เนี่ยค่ะ กล้องเราก็จะโค้ดแบบนี้นะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ โอ้โหค่ะ ปีนี้นะคะ พอเข้าปีที่5นะยังไม่เต็ม5ดีค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ บอกว่าทำไมภูมิใจก็เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกแบบต้องมีวิธีพิเศษนะไปดูคลิปต่างๆ ก็จะบอกต้องนั่นต้องนี่ อันนี้เอาไว้ธรรมชาติเลยค่ะนี่โคนต้นก็อยู่แบบนี้ค่ะ ใช้วิธีที่บอกท่านผู้ชมอยู่ตลอดนั่นแหละ เนี่ยค่ะ เอาใบที่ร่วงนะ ใบต้นนี้ด้วยใบต้นรวงผึ้งด้วยนะ เอามารวมกัน โอ้โห เห็นแล้วเป็นยังไงล่ะท่านผู้ชม นี่เลยนี่